หรือมันต้องมีวะ ทนความปากแหลมไม่ได้ตอนเนี้ย Made in China <laughs> จ่ายเงินไปแล้ว เราก็รับของแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบตรงเนี้ยเหมือนขาดแล้วด้วยซ้ำอะคู่ละ7 Tangtang Channel สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับ Tangtang Channel แน่นอนค่ะทุกคนว่าวันนี้เราก็มากับของเล่นอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นอกจากน้อง MOLLY นั่นเองเฮ้ยว่าจะไม่โดนตกแล้วนะ อันนี้คือถือว่าโดนตกยัง ก็คือทุกคนก็คือคงจะเห็นจากหน้าปกแล้วแหละว่ามันคืออะไรนะคะ ประกอบกับบนทีวีด้านหลังนี้ก็คือ Mickey and Minnie นั่นเอง เห็นตัวเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็แบบเอ๊ะในใจว่าแบบเฮ้ยมันควรจะมีไหมหรือว่าปล่อยมันไปนะคะ แต่แบบพอยิ่งผ่านยิ่งเห็นก็แบบ หรือมันต้องมีวะ มันก็เลยมาสู่ของต้องมีนะคะ อุ้ยแค่กล่องก็น่ารักแล้วอะ แล้วก็คือเลื่อน IG ไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะพรหมลิขิตบันดาลชักพา โดนให้มาพบกัน ก็เลยโดนไปเลยจ้ะ2ตัวให้ทายเท่าไหร่ คอมเมนต์เลยเดี๋ยวนี้ กล่องบุบอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยกล่องมันบุบเยอะกว่าที่เขาส่งมาให้นะ คือคนขายอ่ะเขา
ก็คือตอนแรกเขาไม่ได้บอกหรอกเราก็โอนตังไปตามที่เขาบอกราคาเต็มใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอตอนที่เขาจะแพ็คส่งอ่ะเขาก็ไลน์มาบอกว่าเอ้ยคุณลูกค้าค่ะพอดีว่ากล่องมันบุบเล็กน้อย จะแบบลดให้100 บาท แต่ว่า อย่างนี้คือเล็กน้อยไหมอ่ะ
เนี่ย นี่ตรงมุมนะคะ แล้วก็มากระทั่งตรงที่เปิดด้านบนเลยอ่ะ คือเหมือนตอนแรกที่เขาส่งไลน์มา เขาบอกว่าเหมือนมันบุบแค่มุมนี้ใช่ไหม เราก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า Toy Story เราอ่ะบุบเยอะกว่านี้เรายังโอเคเลย อ่ะ ช่างมัน เพราะว่าจ่ายเงินไปแล้ว <laughs> เราก็รับของแล้วนะคะ นี่น่ารัก ราคาของน้อง2ตัวนี้นะคะ ก็คือคู่ละ7,500 บาทค่ะ ไม่ไหวน้องคือแบบปากแหลมไม่ไหว ทนความปากแหลมไม่ได้ตอนนี้ บนกล่องเขาก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ เห็นปะ อันนี้มิกกี้ก็คือจะเป็นมิกกี้ด้านบนนะคะ ส่วนมินนี่ก็จะมีดอกไม้ แล้วก็มีหมวกสไตล์มินนี่
แกะมิกกี้ก่อนแล้วกันเนาะแต่มินนี่น่ารักกว่าไม่เป็นไรเอาน่ารักกว่าเก็บไว้ที่หลังไงเออ
มาสำหรับมิกกี้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไม่ใช่อ่านหลังกล่องก็คือ Made in China เป่ยจิงป๊อปมา <laughs> Made in China เฮ้ย ไม่กล้าแกะอ่ะ ชิดิง เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะแค่กล่องก็คือน่ารักแล้วอะแล้วคือข้างๆกล่องก็จะมีดีไซน์นะคะ เป็นแบบว่าเป็นการ์ตูนช่องๆอะ Mickey Minnie มา ไม่สามารถทำเสียงมิกกี้ได้ที่มันจะขึ้นอะ น่ารัก ไม่ เราจะไม่โดนป้ายยา มันจะเหลือหรอถามหน่อยสิ หน้าน้องดูแบบ อุ้ยเราคืองานชุดผ้ามันดีอ่ะ อุ้ยทุกคนมีหางด้วย โอ้ยงานชุดผ้ามันดีมากเลยอ่ะ พอจับแล้วมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกผ้าสักหลาดปะอันเนี้ยที่มันเป็นแบบขุยๆนุ่มๆมากพื้นเป็นแบบว่าเป็นเหมือนยางๆนะคะ นี่ มัน finale มากเลยแล้วเนี่ย อย่างที่ตั้งบอกว่าชุดมันเป็นผ้าใช่ปะเหมือน Toy Story เลยก็คือเนี่ยเป็นแควกๆโอ้ยน้องไม่ได้โปนะ นึกว่าถอดออกมาแล้วน้องจะโปก็คือไม่น้องใส่เป็นแบบว่าเสื้อยืดสีขาวด้านใน โอ้ยน่ารักว่ะตังว่าอีกหน่อยอ่ะมันต้องมีชุดให้มาแต่งตัวแน่เลย ซึ่งถามว่าตายไหมตายจ้า เนี่ยแล้วก็คือแกะเมื่อกี้เสื้อแล้วใช่ปะแกะกางเกงก็คือมีเป็นแบบซับในสีดำ โอ้ยมันเลิศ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  เฮ้ยแล้วดูหน้าน้องดิคือแบบ <laughs> และแน่นอนว่ามิกกี้นะคะมิกกี้ก็ต้องมีหู ใส่ได้เลยปะ นี่ไงมันน่ารักอ่ะ แพรชุดผ้าว่ะ คือตังว่ามันดีอ่ะ แล้วคือตัวน้องนะมันก็คือเนี่ยงอกแงก งอกแงกแบบว่าบิดได้หมดเลย มือก็คืองึกงึกมันเป็นงึกงึกงักงัก
งึงงักงัก มันเป็นงึงงักงัก
มันเป็นงึกงึกงักงักอุ้ยมีถุงมือด้วย โอ้ยมันน่ารักอ่ะ ไอ้สีดำๆนี่มันต้องอยู่ข้างหลังปะ เปลี่ยนนิ้วก่อนดีไหม เพราะว่าในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีนิ้วมาให้ด้วยนะคะ เหมือนตัว Toy Story เลย ก็คือมีเนี่ยกำมือ แบบเนี้ย ดูดิน่ารักอ่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือ MOLLY มิกกี้นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็มีเหมือนเดิมเนาะ ก็คือมีฐานแล้วก็มีตัวยึดน้องไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือมิกกี้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมาก ลืมไปว่าทุกกล่องก็คือต้องมีการ์ดหรือเปล่า ทะดัง ทะดัง เออว่ะรถราง ฝากละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะรถรางเที่ยวสุดท้าย <laughs> น่าจะออนช่วงธันวา <laughs> ขายของเลย เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะของ Toy Story ก็คือเป็นการ์ดแบบสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ แต่วันนี้ก็คือเป็นกิมมิคว่าแบบเป็นตั๋ว แบบนี้ set number 001เนี่ย ก็คือเป็นเซตแรกเท่านั้น เดี๋ยวจะมีมาอีกแน่นอน และมาถึงแฟนมิกกี้นะคะ ก็คือมินนี่นั่นเอง คือ toy มันยังแค่บุบไปข้างหน้าไง แต่นี้คือแบบตรงเนี้ยเหมือนขาดแล้วด้วยซ้ำอะแล้วเขาก็ทักมาว่าเออเนี่ยพอดีกล่องบุบนะคะ เดี๋ยวจะลดราคาให้ แล้วก็อุ๊ย ลดเท่าไหร่นะ100 บาทค่ะ จาก 7,500 ลด100ไม่เป็นไร เรารับมาแล้ว รับมาแล้วเราก็ต้องดูแลน้องเป็นอย่างดีนะคะ ตื้อดื้อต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 ื้อทำไมมันกลายเป็นเพลงตลกวะวิเห็นที่คาดผม แสดง อย่าว่าแต่กล่องบุบเลยพลาสติกข้างในก็บุบจ้ะ เฮ้ยชอบงานสุด ดูดิ น่ารักมากเลย แล้วก็เนี่ยข้างในก็มีกางเกงสีขาวใช่ปะแล้วก็มีแบบเลกกิ้งดำอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีหางด้วย และนี่ที่น่ารักกว่าก็คือมีที่คาดผม แล้วหักไหมอะลูก ไม่หักหรอกเนาะเขาต้องทำมาดีพอสมควร กลัว ที่คาดผมบาดหัว สู้เขาลูก สู้เขา แล้วก็เหมือนมิกกี้ค่ะ ก็คือมีถุงมือให้ด้วย ถุงมือ หนูอยากใส่ที่คาดผมไหม ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ ไม่กลัวเจ็บเหรอ ไม่กลัวค่ะ เฮ้ยแต่มันชุดมันน่ารักมาก แล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันแบบ ถ้าออกแบบเนี้ย แต่เป็นไซส์ใหญ่ก็คือตายค่ะ ไม่เหลือค่ะ คือมันงาน
เอ้ยก็เรานึกว่ามันเป็นสปริงอ่ะก็คือถ้ามันเป็นที่คาดผมของผู้หญิงอ่ะเขาจะไม่กล้าง้างกันหรอก
อันนี้ก็คือง้างออกมาได้เลย ก็ไม่เห็นยากนี่ แต่น้องเป็นรอยไปหลายรอยแล้วอะ เย้ เนี่ยมันสามารถทำท่าทางได้เลยอ่ะ จะแบบว่าชูข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลงใช่ปะหรือแบบจะแบบหักมาข้างหน้าหน่อยนึงอะไรเงี้ยทุกคน มันเลิศมันเลิศมันเลิศ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจับตั้งไว้ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูความน่ารักของมัน นี่แหละค่ะก็คือ MOLLY Mickey and Minnie ถ้าสมมติว่าให้คะแนนน้องหรอ ความประทับใจ 8.5 ตัดที่คาดผมไปหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นคือความไม่รู้ของตัวเองนะคะ ไม่รู้ไม่ผิด แบบความประทับใจก็คือชอบชุดนะคะ แล้วก็ความแบบว่า ดัดตัวได้ของน้องก็คือเป็นแบบไม้อ่อนดัดง่าย <laughs> สามารถดัดได้ แล้วก็ความคิ้วความแบวใดๆนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ 8.5 ละกันนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็น่ารักการ์ดทุกคนที่โชว์ให้ดูนะคะ ก็คือมีความทำกิมมิคเป็นแบบว่าตั๋ว รถไฟรถราง คือรูป artwork ที่เขาทำก็น่ารักอะเนี่ย กล่องเกิ่งใดๆ น่ารัก แต่ตังรู้สึกว่า MOLLY ที่เป็นตัวแบบเนี้ย แก้มจะแดงน้อยกว่าที่เป็นแบบ Space อะ คือ Space มันจะแบบมีความแบ๊วแบบฉันกินมะเขือเทศมาแบบว่า2กระสอบอะไรอย่างเงี้ย ไล่ดอยคำก็คือต้องเข้าแล้ว แต่นี้คือแบบแก้มจะไม่แดงเท่านะคะ อ่ะ นี่ก็คือ Mickey Minnie นะจ๊ะ จะมีมาอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเอาน้องไปเข้าตู้ก่อนนะคะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะ ขอฝากหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดในชีวิต มีหลายคนที่แอบมาดูแล้วไม่ยอมกดนะคะ ก็ฝากแบบว่าช่วย นิดเดียวแค่นิดเดียวเท่านั้นไม่เจ็บนะคะ กด subscribe ให้ด้วย จะได้ถึง 100,000 สักที นะจ๊ะ ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตับ tangtang ด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย